ดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ <laughs> โอ้ เห็นป่จ้านี่พี่น้อง นี่ เห็ดหน้าแดง อ่าเห็ดผึ้ง สีน้ำตาลจ้าทุกคน อ่าพี่น้องมันก็ด้วยล่ะ ติปุติปิ ป้าดตัว ไปเบิ่งพุ่นพี่น้อง นะ เบิ่ง โอ้โถ โถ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 พุ่น น้องมึงเนี่ย เต็มอยู่เนี่ย เต็มอยู่เนี่ยเนาะโอ้ย นี่นะ งามงามพี่น้อง หันพี่น้อง โอ้โต ดอกงามงามแท้ อึด อึดนี่ อึด อึด อ่ะพี่น้อง งามคักเนาะ โอ้ย คุณนะพี่น้อง